ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการสังเกต แอร์รถยนต์ตันนะครับก็สำหรับแอร์รถยนต์ตันเนี่ยถ้าเกิดแอร์รถยนต์ของท่านตันนะครับจะทำให้แอร์เนี่ยไม่ค่อยเย็นนะครับหรือเย็นน้อยพูดง่ายๆนะครับหรือเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าอาการตันมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำในส่วนของตัวตู้แอร์ด้านในนะครับหรือตัว evaporator คอยล์เย็นด้านในเนี่ยตันนะครับแล้วก็ตัวของฟิลเตอร์แอร์ตัวกรองอากาศแอร์ตันนะครับว่ามีลักษณะอาการแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มที่ในส่วนของตัว อี วา ก่อนตัวคอยล์เย็นด้านในก่อนนะครับว่ามันตันมันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเราเปิดแอร์มาเนี่ยถ้าตัวด้านในตันนะครับหรือคอยล์เย็นด้านในตันตู้แอร์ด้านในตันเนี่ย มันจะ มีรู้สึกว่ามีกลิ่นอับนะครับเปิดพัดลมแอร์ไปเวลาสตาร์ทรถปุ๊บเปิดแอร์ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีกลิ่นอับ แต่ถ้าคนเป็นเป็นภูมิแพ้ก็รู้สึก คัดจมูกเลยรู้สึกคัดจมูกหรือจามเลยนะครับมันจะมีกลิ่นอับพูดง่ายๆอากาศที่ผ่านตัว ตัวคอยล์เย็นเนี่ยมันสกปรกนะครับมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็อีก วิธีสังเกตอีกตัวหนึ่งก็คือ เวลาเปิดพัดลมแอร์เนี่ยเวลาเปิดเนี่ย เบอร์เบอร์หนึ่งสองสามสี่เนี่ย เบอร์เนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ย รู้สึกว่าแอร์ลมมันไม่ค่อยออก ลมมันเบามากนะครับเวลาเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ลมมันก็ยังเบาอยู่ นะครับสาเหตุที่ลมมันเบาเพราะว่า ตัวคอยล์เย็นมันตันนะครับลมที่เป่าออกมานั้นถูกขัดขวางพูดง่ายคือลมมันขวางไอ้ตัวตัวที่มันตันนะครับคอยล์เย็นที่ตันนะมันขวางลมไม่ให้ลมไม่สามารถเป่าออกมาได้นะครับลมมันก็เลยเบา นะครับเบา แล้วก็ที่สำคัญเวลาเร่งเร่งเร่งพัดลมแรงๆเนี่ย จะมีเสียงพัดลมจะมีเสียงลมแรงมากแต่ว่า แต่ว่าลมเนี่ยออกเบา เสียงลมแรงแต่ว่าลมออกเบานะครับลมออกเบานะครับ ทีนี้เรามาดูฟินคอยนะครับ ดูฟินคอยนะครับ
อันนี้เข้ามาได้แบบ
มี มีอะไรหลุดมาด้วยนะครับไม่รู้ว่ามาทางไหนนะครับ นี่ครับ คือนี้มันตันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันตัน เป็นน้ำแข็งเป็นเมือกเลยครับเห็นไหม เป็นเมือกเลย มันตันแล้วคราวนี้มันเกิดเป็นน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเลยแล้วคราวนี้มันก็จะเกิดไอเย็นออกมานะครับไม่ใช่ว่าแอร์เราเย็นแล้วมีไอเย็นออกมานะคือฟินคอยตัวเนี้ยเขาเรียกฟินคอยหรือคอยเย็นเนี่ยมันตันนะครับพอมันตันปุ๊บเนี่ย ลมเย็นเปิดผ่านฟินคอยเข้าไปเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งมันก็เลยเกิดเป็นไอเย็นขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยเวลาสังเกตง่ายๆถ้ามันตันนะครับมันจะลมมันจะอู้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 นะครับและที่สำคัญคือสกปรกนะครับมันจะสกแล้วก็พวก ครับลักษณะการตันของมันนะครับ จะสังเกตได้ว่าดูตามภาพนี้คือมีสิ่งสกปรกเนี่ยเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแป้งพวกฝุ่นนะครับ แปะ เกาะตามรูนะครับ อุดตามรูแผงฟินคอยล์นะครับ เมื่อไปเกาะแล้วเนี่ยมันก็เกิด อับนะครับ เกิดอับหรือว่าเกิดสิ่งสกปรกตรงนี้นะครับ เวลาเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยลมมันผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ ลมมันผ่านตรงนี้ไม่ได้ก็เลยทำให้ลมมันเบา แล้วก็ลมนั้นก็มีกลิ่นอับออกมานะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวของฟิลเตอร์แอร์ มันจะอยู่มุมนี้ด้านซ้ายของคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สำหรับตัวฟิลเตอร์แอร์นะครับ จะอยู่ตรงนี้อยู่ช่องข้างคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เวลาเปิดเวลาเราจะเช็คนะครับ เราสามารถที่จะดึงคอนโซลตรงนี้ออกได้เลย ออกได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู โอเค ฟิลเตอร์แอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวแรกจะเป็น blower ตัวแรกตัวที่สองก็จะเป็นอ่าฟิลเตอร์แอร์นะครับ ตัวพัดลมพัดลมหรือ blower ตัวนี้จะเป่านะครับ เป่าเป่าลมนะครับ ผ่านฟิลเตอร์แอร์นะครับ แล้วก็ไปผ่านไปที่คอยล์เย็นนะครับ แล้วเป็นลมเย็นออกมานะครับ ถ้ามันตันนะครับ มันก็จะแอร์ไม่ค่อยเย็น เดี๋ยวผมจะถอดฟิลเตอร์แอร์มาให้ดูนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้ามันตันตรงนี้จะสกปรกมาก จะเป็นฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย ครับ เป็นฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เวลา blower แอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับเนี่ย เวลามันเป่านะครับ เวลามันเป่า เป่าแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองอากาศนะครับ ตัวนี้เป็นกรองอากาศ แล้วก็ไปผ่านไปที่ ตัวคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็เป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับ ถ้ามันตันลมมันก็ออกไม่ได้นะครับ พอลมมันออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็น เย็นไม่ฉ่ำนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อาการแอร์ตันสรุปก็คือ เวลาเปิด เวลาเปิดแอร์เนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ย ลมมันจะเบา ลมจะเบา ลมมันจะไม่แรง เพราะว่ามันถูก ขวางโดยโดยฟิลเตอร์แอร์ที่สกปรก หรือตัวฟินคอยล์ที่สกปรกอุดตัน ลมไม่สามารถออกได้ดี และที่สำคัญเวลาเราเปิด เบอร์เบอร์อย่างเงี้ย เสียงลมจะแรงมาก แต่ลมมันออกเบา สังเกตง่ายๆเสียงลมแรง แต่ว่าลมเนี่ยจะออกเบานะครับ ถ้าเกิดอาการลักษณะแบบนี้ท่านมาดูที่ฟิลเตอร์แอร์ก่อนเลยว่ามันสกปรกไหมมันตันไหมนะครับ ถ้ามันตันท่านก็ซื้อเปลี่ยนสำหรับตัวนี้ตันก็ซื้อเปลี่ยน อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าตัวฟินคอยล์ด้านใน ตัวด้านในมันจะมีฟินฟอยล์ด้านใน ถ้ามันตันนะครับ ก็ต้องล้างอย่างเดียวครับ ต้องล้างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โดยไปที่ ท่านก็ไปที่ร้านแอร์นะครับ ล้างล้างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าตันแล้วก็ ลมจะไม่ค่อยออกเลย แล้วก็ไม่ค่อยเย็นนะครับ แถมจะมีกลิ่นสกปรกอากาศอากาศก็จะไม่สะอาดด้วยนะครับ อากาศก็สกปรกด้วย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ